สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับนำเสนอเป็น หกหกสี่ศูนย์ คานหน้านิวนะครับ ปี เก้าเจ็ด อ่า ปี เก้าเจ็ด จะหายากนะครับ เป็นสเปคเกียร์กลางครับ คานนิว อันนี้เครื่องแน่นเกียร์ท้ายแน่นหมดนะครับ คานหน้าก็แน่นครับ ปั๊มขาวใหม่ครับ จะมีเก็บนิดหน่อยครับ ล้อข้างขวาซึมนะครับ เปลี่ยนซีลล้อ แล้วก็มอเตอร์พวงมาลัยหนักนะครับ คันนี้พร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าที่หารถใช้งานอยู่นะครับ ตามสภาพคันนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่าเอาไปใช้งานได้เลยครับ เก็บไม่มากครับ หรือจะให้เราบิวสวยงามก็เพิ่มเติมได้ครับ ระบบไฮดรอลิกคันนี้ก็โอเคเลยครับ ปั๊มขาวใหม่ครับ เพิ่งเปลี่ยนมา เกียร์ก็เข้าง่ายทุกเกียร์ครับ ลูกค้าที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้ครับ เรื่องราคารายละเอียดคุยกันได้ครับ จะให้ตกแต่งเก็บงานตรงไหนก็ อ่า แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับ ราคาก็ขอ อ่า เน้นเน้นโทรนะครับ เพราะว่ารายละเอียด ลูกค้าต้องการทราบตรงนั้นตรงนี้ก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ว่า จะเอาแบบไหนครับ โอเคครับผม